สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋จะชวนทำ mini Molten chocolate cake ค่ะพร้อมท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นด้วยการตุ๋น chocolate ค่ะ โดยการใช้ชามอังน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเติมเนยจืดลงไป คนให้เข้ากันดีค่ะ ได้ที่แล้วเติมน้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ตีคนให้เข้ากันเลยนะคะ เข้ากันดีแล้ว แป้งเค้กค่ะ และผงฟู ได้ที่แล้วค่ะ ใช้เนยทาถ้วยฟอยล์ของเรานะคะ จากนั้นตักเนื้อเค้กลงในถ้วยฟอยล์ จะได้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะต่อถ้วย เตรียมนำไปอบค่ะ อบที่ไฟ 160 องศาใช้เวลา 15-20 นาทีนะคะ จะได้เนื้อเค้กชุ่มฉ่ำแบบนี้ค่ะ อันนี้เกดจะลองแกะออกจากถ้วยฟอยล์นะคะ จะได้ราดซอส chocolate ค่ะ เดี๋ยวไปทำส่วนของซอสค่ะ ตุ๋น white chocolate นะคะ ปกติใช้เป็น dark choc นะคะ แต่ว่า dark choc ของเก๋หมดค่ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมคนให้เข้ากันนะคะ ในขณะที่อังน้ำร้อนอยู่ พอเข้ากันดีแล้ว ร่อนผงโกโก้ตามลงไปค่ะ เป็นการแก้ปัญหาที่เก๋ไม่มีตัวดาร์ก chocolate นะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกไปที่ซุปเปอร์ค่ะ รอสั่งก็อีกนาน จากนั้นนำมากรองนะคะ เพื่อความเนียน นำไปแช่เย็นสัก 10 นาทีก่อนค่ะ แล้วเก๋จะนำมาตีนะคะ ด้วยตะกร้อมือ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ขึ้นฟูแข็งกว่านี้ก็ใช้เครื่องนะคะ เก๋จะตีจนเนื้อเป็นลักษณะเหลวนุ่มประมาณนี้ค่ะ นำซอสมาราดนะคะ ราดตัวเค้กของเราให้ชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ สำหรับตัวแบบถ้วยฟลอยด์นะคะ น่าจะตีให้แข็งกว่านี้ และใส่เนื้อเค้กน้อยกว่านี้นิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้ปิดฝาสะดวก จากนั้นนำมาโรยด้วยผงโกโก้นะคะ ชอบมากโรยมากชอบน้อยโรยน้อยค่ะ เป็นอันเสร็จ พร้อมทาน สำหรับเค้กชนิดนี้ถ้าหากไปแช่ตู้เย็น ตัวหน้าเค้กก็จะแข็งนะคะ เพราะว่าเป็น chocolate แต่ถ้าอยากทานแบบชุ่มฉ่ำนำไปเวฟก่อนทานก็ได้ค่ะ ใส่ถ้วยฟลอยด์แบบนี้ ถ้าหากทำขายก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ